สวัสดีแฟนเพจนะครับ เจอผมแดงเขมราฐนะครับ วันนี้เจอกันวันเสาร์ที่สองธันวาคมนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับ วันนี้จะมาวิจารณ์สามรายการนะครับ ไปเริ่มที่รายการแรกนะครับ รายการศึกจ้าวมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับ จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ ช่องสามนะครับ มาตอนเที่ยงสิบห้าครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับ วันนี้เจอกับเจ้าขจรศักดิ์ศรีโอปอนะครับ เพชรผาไทยมวยจากลำปางนะครับ ซ้อมโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ ประเภทมวยซ้ายนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับ ผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเหนือเพชรนะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับขจรศักดิ์มวยจากสุราษฎร์นะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่เจ้าเพชรคีรีนะครับ นี่ก็มวยขวานะครับ ซ้ายเจอกับขวาคู่นี้ชอบไปที่เจ้า เพชรผาไทยนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับขุนศึกเอิร์ธออกขวัญเมืองครับ วันนี้เจอกับเจ้าเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งนะครับ ขุนศึกเอิร์ธเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับ มวยจากจังหวัดตรังนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่สี่เจ้าปันดานะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับ เพชรก้านทองนะครับ ก็มวยจากชุมพรนะครับ ซ้อมเกียรติยอดยิ่งนะครับ มวยเขาในดีนะครับ วงในก็มีลูกขวางหน้านะครับ ผลงานก็มีชนะเจ้าสิงห์เอกมัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธนะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับคู่เอก น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับ นักชกจากขอนแก่นนะครับ ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับ ไฟล่าสุดก็มี ชนะเจ้าเดือนนะครับ วันนี้เจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ นักชกจากอเมริกานะครับ ซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ บัวเขียวเนี่ยประเภทมวยขวานะครับ จังหวะฝีมือนะครับ มวยต่างชาติก็จริงแต่ว่าอาวุธนี่ครบเครื่องเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแข็งแรงอาวุธหนักแรงด้วย วันนี้ชอบบัวเขียวนะครับ แล้วก็คู่ที่สี่นะครับ เพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลีนะครับ วันนี้เจอกับเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นะครับ เพชรตัดเพชรนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เพชรนาคานะครับ เพชรนาคานะครับมวยชอบช่องสามนะครับ ชอบขุนศึกเอิร์ธและก็ชอบบัวเขียวนะครับ ส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็น รายการมวยดีวิถีไทยนะครับ ทางช่องเก้านะครับ มาตอนบ่ายสามนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ ฉลามชนปอปีชาครับ เจอกับเพชรเหนือเพชรสุภานันท์ต๋องชาวเชียงใหม่นะครับ คู่นี้ชอบไปที่ฉลามชนนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ ฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับ เจอกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับ ฟ้าลิขิตนี่มีมวยจากพัทลุงนะครับ ผลงานก็มี แพ้น็อกยกที่สามเสือบอลนะครับ ไฟล่าสุดขณะที่สิงห์ดำนะครับ มวยจากศรีสะเกษนะครับ ซ้อมชห้าพยัคฆ์นะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรนับเอกนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์ดำนะครับ สิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับ เชิงเอกกำนันจิรวัฒน์นะครับ วันนี้เจอกับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับ เชิงเอกมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเผด็จศึก ขณะที่คู่ชกนะครับ เพชรทวีศักดิ์นะครับ มวยจากชัยภูมินะครับ ซ้อมแสงมรกตไฟล่าสุดก็แพ้ทูมอโร่นะครับ คู่นี้ชอบเชิงเอกนะครับ และก็คู่เอกนะครับ ฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับเจอกับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับเจ้าฤทธิพันธ์นี่มวยจากสุรินทร์นะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรเกรียงไกรนะครับขณะที่ชาติพิชิตเนี่ยมวยจากโคราชนะครับไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเจ้าเมเหสวนสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ชาติพิชิตนะครับชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะครับนี่คือมวยชอบ รายการ มวยดีวิถีไทยนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับช่วงเย็นนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์ก็ทางช่อง เจ เค เอ็น นะครับตอน หกโมงสิบนาที คู่ที่หนึ่งนะครับหลักเพชรนะครับเจอกับเพชรสองภาคนะครับเพชรสองภาคปอประวิตรคู่นี้ชอบ เพชรสองภาคนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับคลาสสิกคูรุต คูรุตโก ชิเลตนะครับวันนี้เจอกับเจ้ารัฐพลครับโหชื่อค่ายอ่านยากมากคู่นี้ชอบไปที่รัฐพลนะครับแล้วก็คู่ที่สามครับสมิงแดงโรงเรียนราชสมิงเดชนะครับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับเจอกับสั่งลบแดงพนมพนมดงรักนะครับคู่นี้ชอบสมิงเดชนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับเจ้าสกลพัฒน์ชวดบางแสนนะครับ เหนือธรณีก็มวยจากกาฬสินธุ์นะครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดชนะน็อกราชันนะครับขณะที่ สกลพัฒน์นะครับคู่ชกก็มวยซ้ายนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้นอกยกที่หนึ่งเจ้าทัพทีมทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับแล้วก็แถมให้นะครับรายการช่วงเย็นรายการอมรินทร์นะครับคู่เอกเอ็กซ่าสอจารุวรรณเจอกับมังกรหยกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เอ็กซ่าสอจารุวรรณนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามทางทางเพจแล้วก็ YouTube ทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ